สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มาดริดปลายแถวครับวันนี้ครับเรามาพูดคุยข่าวสารเกี่ยวกับเรอัลมาดริดกันหน่อยครับมีข่าวสารเกี่ยวกับมาดริดมากมายครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายนักเตะครับรวมถึง โปรแกรมการแข่งขันครับที่มาดริดจะลงทำการแข่งขันนัดต่อไปครับตอนนี้ก็มีข่าวมากมายครับสำหรับการซื้อขายนักเตะรวมถึงการต่อสัญญาครับ ข่าวแรกที่ออกมาครับก็ราชายุข่าวครับก็ให้ความสนใจครับประตูของทีมลีดยูไนเต็ดอย่างอียานเมริเยนะครับก็เป็นผู้รักษาประตูที่อายุยังน้อยครับและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับลีดยูไนเต็ดนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นแค่อาจจะเป็นข่าวลือครับรวมถึงเอเย่นของเขาครับเซเวียเฟรอรี่ครับที่ให้ข่าวว่าเรอัลมาดริดนั้นสนใจในตัวเขานะครับแน่นอนครับมาดริดตอนนี้ก็แน่นอนว่าอาจจะทำการสร้างทีมใหม่นะครับเพราะว่านักเตะตัวหลักหลายๆคนก็เริ่มอายุเยอะกันแล้วครับรวมถึงครับข่าวที่เรอัลมาดริดอาจจะปล่อยราฟาเอลวารานให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการหางบมาเสริมทัพนะครับ รวมถึงสัญญาของเซร์จิโอ รามอสครับที่อาจจะตกลงว่าอาจจะอยู่ต่อครับรวมถึงอีกข่าวครับที่ต้องบอกว่ามีความไม่แน่ไม่นอนครับหลังจากเอเย่นของเดวิดอาลาบาครับออกมาบอกว่าเรอัลมาดริดยัง ยื่นสัญญา ยังไม่โดนใจเขาครับรวมถึงอาลาบายังติดต่อพูดคุยกับทีมในอังกฤษในสเปนนะครับ ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้ตกลงกับเรอัลมาดริดอย่างที่เป็นข่าวครับสำหรับเดวิดอาลาบานะครับรวมถึงครับโปเบลครับ ที่ ย้ายไปอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ แน่นอนครับเจ้าตัวรับค่าเหนื่อยถึง หกแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ต้องบอกโอ้โหเยอะมากนะครับการที่ย้ายไปอยู่สเปอร์ก็ ทั้งมาดริดทั้งสเปอร์ก็ช่วยกันออกค่าเหนื่อยครับถ้ามีรายงานข่าวครับว่ามาดริดอยากจะดึงเจ้าเบลกลับมาครับ อาจจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยเต็มจำนวนนะครับแล้วโปเบลก็ไม่ได้ลดค่าเหนื่อยด้วยนะครับทำให้โอ้โหเรอัลมาดริดต้องชั่งใจครับตอนนี้สถานการณ์โควิด แล้วก็สถานการณ์ของโลกปัจจุบันมันไม่ค่อยดีครับแต่โปเบลก็ยังไม่ลดค่าเหนื่อยครับและตอนนี้เจ้าตัวก็ทำผลงานดีขึ้นเรื่อยๆกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ต้องดูว่าจะเป็น อะไรต่อไปนะครับรวมถึงงานขายราฟาเอลวารานครับแน่นอนครับมาดริดพยายามหาเงินมาซื้อนักเตะครับที่มีข่าวในซัมเมอร์นี้ครับไม่ว่าจะเป็นเอเลนเบลฮาแลนด์ครับ อ่าคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับรวมถึงคามาแวนก้าครับ ก็ หลายคนครับที่มาดริดครับอยากจะเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ครับก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าจะขายใครไปบ้างนะครับโดยโปรแกรมนัดต่อไปของเรอัลมาดริดครับเขาจะเยือน บุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดนะครับที่วันตาปาริตาโนสเตเดียมนะครับ โอ้ต้องบอกว่าเป็นศึกที่ต้องบอกว่ามาดริดจะต้องชนะให้ได้ครับเพื่อทำแต้มไล่จี้แอตเลติโกมาดริดครับเจ้าบ้านต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกินครับแต่ว่ามาดริดครับก็มีฟอร์มที่ดีในการไปเยือน แอตเลติโกมาดริดอยู่ด้วยนะครับก็เดี๋ยว หนึ่งวันก่อนทำการแข่งขันครับเราจะมาอัปเดต รายชื่อนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บหรือติดโทษกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับผมมาดริดครับก็นอกจากจะเตะกับแอตมาดริดแล้วก็ต้องมี เตะลีกบอลลีกกับเอลเช่ครับในสัปดาห์ต่อไปรวมถึงแชมเปี้ยนส์ลีกกับอตาลันตาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เรอัลมาดริดนั้น ภาวนาให้นักเตะตัวที่เจ็บๆหลายคนครับกลับมาให้ทันนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อ อีกหนึ่งช่วงจริงครับสำหรับเรอัลมาดริดครับ ก็สำหรับวันนี้ครับมาดริดปลายแถวครับเรามาอัปเดตข่าวสารกันเล็กๆน้อยๆครับพอหอมปากหอมคอครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับการซื้อขายนักเตะครับก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับสำหรับวันนี้มาดริดปลายแถวหมดเวลาลงแล้วครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ